ค่ะแล้วก็ข่มขู่ให้พนักงานนำทองคำและทรัพย์สินมีค่าภายในร้านมาให้เขาค่ะ
ข้าวตูข้าวตู ข้าวตูคือขนม ไทยๆนะจ๊ะ
กวาดทองคำใส่ถุงผ้าสีฟ้าแล้วเขาก็หลบหนีไปค่ะ
ต้องดูให้ดีว่ามันเป็นอะไรขาวๆหัวมันขึ้นลานะจ๊ะมันเป็น
หลังจากนั้นพนักงานได้กดสัญญาณแจ้งเตือนภัยเพื่อให้เจ้าหน้าที่รปภรวมไปถึงแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบค่ะตอนนี้ยังคงอยู่ระหว่างเร่งไล่ล่าตัวค่ะ
น่าจะไม่ใช่มันคืองาหรือว่า
คนร้ายหลบหนีเข้าไปชิงทองขณะที่ร้านทองกำลังปิดเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะ
มันจะหากินยากนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคน
ซึ่งคนร้ายรายนี้รอดประตูเข้าไปแล้วก็คว้าทองคำไปได้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
ทำแล้ว มันจะเป็นอาหารบ้านๆจริงๆแล้วอะ
บาทพร้อมกับเงินสดอีกหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะ
เขาจะทำขายสมัยที่เราเป็นเด็กเนาะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งของวันที่สามสิบ
ทำกินเองได้ มันก็คือเอาข้าวเหลือๆนี่แหละค่ะ ไปตากแล้วก็มาคั่ว
มกราคมนะคะตำรวจสนพระโขนงได้รับแจ้งจากสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะว่าร้านทองแห่งหนึ่งภายในชั้นสองของห้างย่านสุขุมวิท
แล้วก็ไปกวนกับน้ำตาลนะคะใส่มะพร้าว
ห้าสิบนะคะเกิดเหตุมีคนร้ายอย่างโดดเดี่ยวเข้าไปชิงทองซึ่งขณะนั้นเขาได้ทองคำไป
เป็นอาหารที่ทำกินเองได้นะคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
แต่ตอนนี้ก็มีคนทำขายแต่แบบนาน
บาทและเงินสดอีกประมาณหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ จากการสอบถามพนักงานทราบว่าช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะในขณะที่พนักงานกำลังดำเนินการปิดร้านอยู่ค่ะมีชายคนหนึ่งค่ะเขาได้รอดประตูที่ปิดไว้แล้วนะคะเขารอดประตูเข้าไปก่อนที่จะใช้ปืนขู่พนักงานหลังจากนั้นเขาได้ใช้น้ำมันที่เตรียมมาค่ะราดไปในร้านนะคะแล้วก็ข่มขู่ให้พนักงานนำทองคำและทรัพย์สินมีค่าภายในร้านมาให้เขาค่ะ
ๆซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นไงอันนี้ลอง ลองดูนะคะ เราไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ซื้อเราก็ลอง ซื้อในนี้มาดูบางอย่างก็อร่อยบางอย่างก็ก็ทำไม่อร่อย ไม่โอเค
หลังจากนั้นในขณะที่เขากวาดทองคำใส่ถุงผ้าสีฟ้าแล้วเขาก็หลบหนีไปค่ะหลังจากนั้นพนักงานได้กดสัญญาณแจ้งเตือนภัยเพื่อให้เจ้าหน้าที่รปภรวมไปถึงแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบค่ะ
แต่เราไม่รู้นะร้านนี้เป็นไงเพราะว่าเรายังไม่รู้ เป็นอาหาร
ตอนนี้ยังคงอยู่ระหว่างเร่งไล่ล่าตัวค่ะ
บ้านๆนะคะ สมัยโบราณเขาก็จะทำให้ลูกหลานกินภายในบ้านนะคะ
คนร้ายหลบหนีเข้าไปชิงทองขณะที่ร้านทองกำลังปิดเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะซึ่งคนร้ายรายนี้รอดประตูเข้าไปแล้วก็คว้าทองคำไปได้
เวลาเรากินข้าวหุงข้าวใช่ไหมข้าวมันก็จะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท พร้อมกับเงินสดอีก
เหลือติด
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
หม้อข้าวเป็นข้าวตังอะไรแบบเนี้ยสมัยโบราณ
บาทค่ะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เขาก็จะเอาข้าวอันเนี้ยไปล้าง
ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งของวันที่ สามสิบมกราคมนะคะตำรวจสนพระโขนงได้รับแจ้งจากสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะว่าร้านทองแห่งหนึ่งภายในชั้นสองของห้างย่านสุขุมวิทห้าสิบนะคะ
แล้วก็ไปตาก พอตากเสร็จแล้วแห้งก็เอาไปคั่วนะคะ สมัยก่อนใช้คั่วนะไม่ได้อบ
เกิดเหตุมีคนร้ายอย่างโดดเดี่ยวเข้าไปชิงทอง
พอคั่วเสร็จแล้วก็
ซึ่งขณะนั้นเขาได้ทองคำไป
เอาไป
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทและเงินสดอีกประมาณ
ป่น
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะ
นะคะไปป่น
จากการสอบถามพนักงานทราบว่าช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะในขณะที่พนักงานกำลังดำเนินการปิดร้านอยู่ค่ะ
ให้มัน ละเอียด แล้วก็เอาไป ใส่ในน้ำตาลเหนียวๆแล้วก็ใส่มะพร้าวขูด
มีชายคนหนึ่งค่ะเขาได้รอดประตูที่ปิดไว้แล้วนะคะเขารอดประตูเข้าไปก่อนที่จะใช้ปืนขู่พนักงานหลังจากนั้นเขาได้ใช้น้ำมันที่เตรียมมาค่ะราดไปในร้านนะคะแล้วก็ข่มขู่ให้พนักงานนำทองคำและทรัพย์สินมีค่าภายในร้านมาให้เขาค่ะ
นะคะ มันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง นะคะมันก็คือเอาของเหลือๆนี่แหละมาทำรวมกันนะคะ อันนี้ก็ลองดูว่าเป็นยังไงไม่เคยกิน
หลังจากนั้นในขณะที่เขากวาดทองคำใส่ถุงผ้าสีฟ้าแล้วเขาก็หลบหนีไปค่ะหลังจากนั้นพนักงานได้กดสัญญาณแจ้งเตือนภัยเพื่อให้เจ้าหน้าที่รปภรวมไปถึงแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบค่ะตอนนี้ยังคงอยู่ระหว่างเร่งไล่ล่าตัวค่ะ
แต่เราก็ ทำเองเราจะมั่นใจในความสะอาดมากกว่า กับข้าวนะคะแต่อันนี้เขาใช้ข้าวเหลือหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ เขาอาจจะทำ ของเขาเองอะไรอย่างนี้
คนร้ายหลบหนีเข้าไปชิงทองขณะที่ร้านทองกำลังปิดเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะซึ่งคนร้ายรายนี้รอดประตูเข้าไปแล้วก็คว้าทองคำไปได้
สมัยก่อนที่พูดถึงนะหมายถึงว่า มันเป็นอาหารสมัยโบราณที่คนแก่เขาทำให้ลูกหลานกิน
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท พร้อมกับเงินสดอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เขาจะได้ไม่ต้องเอาข้าวทิ้งนะคะ ปัจจุบันนี้เขาคง
ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งของวันที่สามสิบมกราคมนะคะตำรวจสนพระโขนงได้รับแจ้งจากสายด่วน
เอาข้าว หุงข้าวแล้วก็เอาไปคั่วหรือยังไงเราก็ไม่รู้นะ
หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
ให้มันป่น
ว่าร้านทองแห่งหนึ่งภายในชั้นสองของห้างย่านสุขุมวิท
ป่นข้าวแล้วก็เอามาผสม
ห้าสิบนะคะ เกิดเหตุมีคนร้ายอย่างโดดเดี่ยวเข้าไปชิงทองซึ่งขณะนั้นเขาได้ทองคำไป
แต่เราก็ไม่ได้ทำแล้วเดี๋ยวนี้เพราะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บ และเงินสดอีกประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
ซื้อเขากินง่ายสุดอะไรก็ดี แต่ทำเองมันจะมีคุณภาพตรงที่แบบเรามั่นใจความสะอาด แล้วเราก็ทำน้อยๆกินไม่ต้องเอาเก็บไว้นาน เพราะว่ามันมีทั้งน้ำตาลทั้งมะพร้าวใช่ไหม นั่นแหละ ตอนนี้เราก็ไม่ทำอะไรแล้วค่ะ อันนี้เป็นแบบหมายถึงเล่าถึงในสมัย โบราณเนาะมันเป็นอาหารเป็นขนม พื้นบ้านของคนโบราณที่เขาทำให้ลูกหลานกินนะ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะไม่ค่อยมีคนกินคนจะกินน้อยเพราะเขาไม่รู้จักเนาะ บางอย่างเขาไม่รู้จักเขาก็ไม่กินนะแต่เราเนี่ยเป็นคนกินเก่ง สรรกิน อะไรที่ไหนมีอะไรเงี้ยเราจะชอบ เราจะกินอาหารของทุกภาค ที่มีนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบเราก็จะไปหามากิน เมื่อก่อนเราจะไปด้วยตัวเองเนาะ แต่ก่อนไม่มีขาย ออนไลน์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอยากกินอะไรต้องไปถึง ร้านที่เขามีมาขายเราก็จะไป ตามร้านโน้นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบางร้านเขาเอามาขาย อย่างข้าวตูเนี่ยก็จะมีนะคะมาขายตามร้าน กาแฟอะไรเงี้ย แต่นี่มันการที่เราจะออกไปซื้อมันก็ลำบากใช่ไหม สั่งเขาก็แพงหน่อยแต่ก็สะดวกสบายช่างมันเถอะอะไรเงี้ย แล้วก็กินไป นานๆครั้งนะคะอันนี้ก็ลองครั้งแรกนะข้าวตูร้านนี้เราก็ไม่รู้ว่า บางร้านก็ซื้อมาก็ไม่ชอบ ถ้าไปทางแถว อะไรนะเอ่อ เพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีขายอย่างเงี้ย เพราะเขาจะมีร้านขายของฝากตาม ทางที่เราไปเที่ยวเนาะ บางยี่ห้อซื้อมาก็ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยอืมจะมีทุกที่อะร้านขายของฝาก แต่เราก็ ไม่มั่นใจว่ามันจะแบบยังไงปลอดภัยสำหรับคนกินไหมอะไรสำหรับตัวเรานะเพราะเราเป็นคน เลือกของกินอะไรเงี้ยอืม เราจะเป็นคนที่ร้อยกว่าเรื่อง <chuckles> เอ่อไม่อร่อยเราก็ทิ้งนะคะถ้าเกิดอร่อยเราก็จะซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าเป็น แต่เราเป็นคนชอบกิน ชอบกินของโบราณอะไรเงี้ย ทุกอย่างบางคนเขากินไม่เป็นเนาะ แล้วเขาก็ไม่ชอบ แต่เราอะชอบชอบทดลองกินของทั่วไป ไปที่ไหนก็ไปกินทุกอย่างนะที่เรานั้น แล้วตอนนี้อะไรที่สั่งมากินได้เราก็จะสั่งมา ถ้าสั่งมาแล้วไม่ดีก็สั่งครั้งเดียว ครั้งต่อไปก็ไม่สั่งอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยี่ห้อเดียวกับที่เราเคยกินไหมเวลาที่เขาขายอยู่ ตามปั๊มเนาะสมัยก่อนพอเราไปเที่ยวเงี้ยเขาก็จะแวะปั๊ม เราก็จะซื้ออย่างเงี้ย แต่ที่จะมี <coughs> ที่จะมีของอร่อยอร่อยก็คือบ้านนกอ่ะ ร้านกาแฟนกแก้วอย่างเงี้ยจะมี ขนมอร่อยอร่อย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็มาเจอก็จะซื้อ เพราะเดินออกไปตลาดแถวบ้านเราก็ บางทีก็ไม่มีอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมานานหรือยังไม่นาน อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เราเห็นขาวๆเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นงาหรือเป็นลาอะไรเงี้ยเราไม่รู้อืม เดี๋ยวจะไปลองกินดูนะคะ ใครจะกินก็ตามมาตามมานะจ๊ะ ไปแล้ว